สวัสดีค่ะ พบกับรายการทัพไทยทูเดย์กองบัญชาการกองทัพไทย โดยอนุสรณ์สถานแห่งชาติ จัดนิทรรศการแสดงสมุดไทยสมัยรัชกาลที่ ห้า สักจานนามไพ่ตราบไร้ซึ่งทาสเชิญชมการจัดแสดงเอกสารโบราณ สมุดบันทึกที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทย เกี่ยวกับการสักไพ่ทหารในสมัยรัชกาลที่ ห้า ณ อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ การจัดงานในครั้งนี้มีความคาดหวังว่าผู้เข้าชมจะได้รับความรู้เกี่ยวกับสมุดไทย ซึ่งมีสองชนิด คือสมุดไทยขาวและสมุดไทยดำ โดยเฉพาะสมุดไทยดำเป็นบันทึกการสักไพร่ทหารในสมัยรัชกาลที่ ห้า แสดงให้เห็นถึงรูปแบบการขึ้นทะเบียนไพร่ทหาร ก่อนการออกพระราชบัญญัติเลิกไพร่เลิกทาสในระยะต่อมา อันจะนำไปสู่การออกพระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารในพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านการทหารครั้งสำคัญของประเทศไทยค่ะ